ในดินแดนไร้กฎฟิสิกส์แห่ง Roblox ในเส้นทางถนนที่ไม่มีที่สิ้นสุด พวกเราไม่ได้สร้างแค่รถ แต่พวกเราสร้างหายนะที่มีล้อไงล่ะ สารคดีวันนี้เสนอเรื่องสิ่งวิบัติรถลงเหว สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้นะครับอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตานะครับ และแล้วความฝันที่ผมภาคภูมิใจที่สุดก็คือ การมาสร้างรถเองดีเป็นยังไงเรา
โอ้พี่ต่อจะสร้างรถเหรอเนี่ยฮะ
ใช่ คือตอนนี้เนี่ยมาเป็นโครงแค่นี้ใช่ไหมรถปกติเนี่ยมันมีแค่สี่ล้อ
อ่า
อ่ะ เดี๋ยวเราจะจัดไปเลยสักหกล้อ
ใช่ เดี๋ยวเอาสี่ล้อก่อนไหมฮะ
นี่ฉันต้องมาเติมสต็อกตรงนี้ก่อน นี่เราสามารถมาซื้อของได้ตรงนี้นะครับ
อ่ะ
ก็เป็นแผ่นต่างๆนี่ซื้อตุนไว้ก่อนเลย เราเงินเยอะนะครับ เงินหนา นี่ซื้อไป
โอ้ยพี่ต่อตุนสินค้าพี่ต่อเป็นพวกชอบตุนสินค้า
ล้อดิอุ้ยมีสามล้อ
ใช่ไหมแกนี่
ใช่ใช่นี่เจ้าต่อแบ่งเงินมาให้ฉันหน่อยสิฉันจะเอาไปเติมยศบ้าง
นี่ถ้ามันโยนของได้โยนต่างได้ฉันโยนไปให้นานแล้ว นี่เจ้าหมีอย่าเพิ่งขึ้นได้ไหมยังไม่เสร็จเลยเนี่ย
เอ้า
นี่
อะไรอะหมีอยากขับแล้วเนี่ยเร็วดิ
อ่ะเราจะวางรถไว้แบบยาวๆเลยทุกคนนี่ประกอบ
เอายาวๆเลยเหรอ
อ่ะก็เราจะทำเรือหางยาวไม่ใช่หรอ
อ๋อไว้นั่งได้ใช่ไหมไหน
อะ
เออรถหรือเรือหางยาว
เรือหางยาวเรือหางยาวเลยเหรอเจ้าต่อเดี๋ยวเรือหางยาววิ่งบนถนนเนี่ยนะแกจะบ้าเหรอฮะ
อะไรเนี่ยนี่มันรถอะไรของแกเนี่ยมันเป็นรองเท้าสเก็ตนะมั้งเนี่ยฮะ
ไม่เคยเห็นรถตะขาบหรอ นี่คือรถตะขาบ
รถตะขาบโอ้โหอยากเห็นเหมือนกัน
อ่ะ ฉันฉันฉันขอดูก่อนนะว่าล้อมีล้อขายหมดแล้วไม่มีในสต็อกเลย
ไหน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 
น้ำมันยังเหลืออยู่ซื้อ น้ำมันซื้อเครื่องยนต์ก็อาจซื้อเก็บไว้เฮ้ยนี่ไงล้อ มาแล้วเก็บเก็บเก็บนี่ครับ เราต้องเก็บอย่างนี้นะครับอ่ะโอเค อันนี้ใช้ Robux เครื่องยนต์ วี แปด เลยเหรอ ใช้ Robux ข้างล่างแผ่นคาร์บอนบล็อกหนักโอเค
โอ้เครื่องวีแปด
เอาแค่นี้ก่อนพอประมาณนะครับ เราแบบเสิร์ฟน้ำจิ้มให้คนดูก่อนอ่าเอาน้ำมันไว้ตรงนี้ละกันข้างหลังอ่ะ
เอาน้ำมันไว้ข้างหลัง
อ่าแล้วก็เครื่องยนต์ไว้ข้างหน้าหน้าเราเลย นี่เป็นไง ได้แล้วรถตะขาบของเราแต่ว่าหกล้อมันไม่สะใจ เราเพิ่มมาอีกนี่ เราเพิ่มมาอีกล้อใหญ่เห็นปะ
แปดล้อแกไม่เอาสิบล้อไปแล้วขนรถเลยขนขนบรรทุกของไปเลยล่ะฮะ
อ่ะลองนั่งไหมแปดล้อลองดู
ไหนลองดูดิ
ได้ได้เดี๋ยวยายนั่งด้วยนี่ไงนี่ไงนั่งตรงนี้แหละ
อ่าไม่รู้จะไปด้วยกันได้มาทุกคนปะ
หนีนั่งหน้ากันไปขับไปโอเค
จับดีๆนะ
โอเค
ว้าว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 เจ้าหมี
ว้าย เจ้าหมีวิ่งอะ
บายไปแล้วเอ้ยเดี๋ยว
ยา ย
รอด้วย
ทำไมมันทำไมมันช้าจังเลยอ่ะ
นี่ คนวิ่งจะทันแล้วนะ
เดี๋ยวมันช้ายังไปไม่ถึงไหนเลยอ่ะ
อ้าวนี่คนวิ่งถึงแล้วเนี่ย
ฉันรู้แล้วปัญหาของมันคืออะไรรู้ปะ
คือ
น้ำมันหมด
น้ำมันหมด
ใช่แล้วก็เครื่องช้ามากเลยเอางี้เราไปดูของจริงมาว่าของเจ้าหมีเป็นไงเอาเปล่า
ให้หมีให้หมีสร้างออกมานั้นมาดูเลยละกันนี่ก่อนที่จะดูเจ้าหมีดูแกนี่ก่อนไหมฮะ
อ๋อเอาแกนี่ก่อนใช่ไหมเอาของเด็ดๆไว้ที่หลัง
ของเด็ดๆไว้ที่หลัง
นี่จะหาว่าแกนี่ไม่เด็ดเหรอ
นี่แต่แกนี่มันเป็นรถอย่างนี้นะรถใหญ่นะเนี่ย
เดี๋ยวแกนี่นี่แกจะสร้างพรมวิเศษเหรอเนี่ยเป็นสี่เหลี่ยมอย่างเงี้ย
ใช่ฉันจะเป็นอาลาดินจะบ้าเหรอฉันไม่ใช่เป็นอาลาดินถือของพิเศษเดี๋ยวแกคอยดูแล้วกันรถฉันน่ะมันเป็นรถหนามันต้องแบบประกอบดีๆมันต้องค่อยๆรถฉันน้ำหนักมันเยอะเดี๋ยวคอยดูแล้วกันว่ามันจะไปได้ไกลแค่ไหนแกเชื่อฉันดิ
นี่ฉันนึกว่า
ปากซอยตรงนี้แหละ
นี่ฉันนึกว่าแกจะเป็นจัชบินแกเป็นอาลาดินเหรอเนี่ยโอ้โห
นี่ฉันว่านะรถฉันน่าจะกำลังโอเคแล้วล่ะเดี๋ยวอีกแป๊บนึงฉันว่าฉันจะเดินทางไปข้างนอกแล้วอะประมาณนี้แล้วกัน
ฉันก่อหลังฉันก่อหลังเบาะ
นั่งด้วย
มามามาจะนั่ง
เดี๋ยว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 ล้อหลังแกไม่ทำแล้วมันจะวิ่งไปยังไงอะฮะแกนี่
โอ้จริงด้วยฉันลืมใส่ล้อหลัง
ไม่มีล้อ ไม่มีล้อข้างหลัง
ขอโทษขอโทษค่ะฉันลืมฉันลืมฉันนิดเลยอ่าใส่ย้อน
ล้อล้อเบลอ ล้อเบลอเลย
ล้อเบลอเลย
นี่ฉันต้องใส่ล้อประมาณเนี้ยแหละเออนี่นี่นี่อ่ะอ่ะอ่ะล้อแค่ประมาณเนี้ย
เรือหางยาวแกใส่อีกเหรอเนี่ย
เออฉันใส่แค่เนี้ยพอแล้วเดี๋ยวถ้าเกิดใส่เยอะเดี๋ยวมันจะอืดอ่ะประมาณเนี้ยน่าจะกำลังได้แล้วเดี๋ยวจะลองดูแล้วกันโอเคพร้อมนะทุกคนเกาะให้แน่นๆแล้วนะ
ไป
ใช่
โอ้ยไปแล้วฉันล่ะ
พุ่งหลาแล้วว้าวรถตีลังการถตีลังกาว้ายรถตีลังกาอุ้ยรถพลิกกลับมาได้พลิกกลับมาได้ยังไปได้อยู่ทุกคนนี่สปริงวิว
มันลืมพวกเราเลยมันก็ต่อตอร์ปิโด
เออได้ได้ดี
ว้าวรถละลาฉันมาโซนทะเลทรายแล้วจ้าอุ้ยไม่น่าเชื่อว่าฉันจะมาไกลได้ขนาดนี้เนี่ยนี่ยังมันยังไม่หมดนะ
ด้วยเจ้าต่อตอร์ปิโด
ไปแล้ว
ทำไมรถมันโหดจัง
นั่นนี่มันไกลมากมันจะไม่โหดได้ไงมันวางเครื่องยนต์ตั้งสี่ห้าตัวแถมมีเครื่อง วี แปดอีกแล้วดูล้อมันสิล้อมันเป็นสิบล้อเลยนะบอกไว้ก่อนเลย
ทุกคนน้ำมันฉันหมดแล้วอ่ะฉันลาก่อน
ตัวเผาผลาญน้ำมันเลยตัวเนี้ย
มานี่ดีกว่ามาดูตัวเต็งดีกว่าเจ้าหมีนะครับ
นี่นี่นี่
อ๋อ
ฉันจะสร้าง เอฟ วัน ให้ดูเดี๋ยวก่อน
เอฟ วัน เลยเหรอ
ใช่ใช่ เอฟ วัน บอกเลยนี่นี่ไม่ต้องอะไรมากมายนี่เครื่องยนต์ เอฟ วัน มันต้องอยู่ข้างหลังอยู่กลางลำเข้าใจไหมเพื่อสร้างจุดศูนย์ถ่วงนี่นี่
นี่
จุดศูนย์ถ่วงที่ดีที่สุด
เอฟ วัน นี่มันรถแข่งเลยนะคุณยาย
ใช่ใช่ฟอร์มูล่าวันนี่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 จุดศูนย์ถ่วงนี่เวลานั่งต้องนั่งอย่างนี้นี่
ตายแล้ว
คุณยาย
ถังน้ำมันถังน้ำมันเยอะๆหน่อย
ว่าไงว่าไง
ฉันว่านะเราทำ เอฟ ทู แข่งกับมันมา
ใช่ใช่ใช่ฉันจะทำให้หมดเลย เอฟ ทู เอฟ ทรี เอฟ โฟร์เอฟ
แกมาให้หมดเลยแต่เดี๋ยวฉันเอา
ไฟ
เอฟ สิบหก ยิงบ้านพวกแกให้หมดอะบอกเลยตอนนี้
อ่ะอ่ะอ่ะมาดูเจ้าหมีนะครับสร้างตอนนี้
นี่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 
เจ้าหมีวางน้ำมันอยู่ตรงเครื่องยนต์นะครับทั้งหมดหกเครื่องเลยเหรอ
ใช่ใช่ใช่ ใช่นี่นี่ไม่ไม่อันนี้ถังน้ำมันหกถังเครื่อง
อ๋อหกถังอ๋อ
นี่หกเครื่องนี่แล้วก็มีเครื่องยนต์ วี สิบสองนี่เครื่องยนต์ วี แปด นี่เครื่องยนต์ วี แปด นี่บอกไว้ก่อนเลยเอ๊ะ เค ยี่สิบ ฝาแดงด้วยสายฮอนด้าแล้วบอก
โอ้โห
พุ่งแรงแน่คราวเนี้ย
นี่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  เค ยี่สิบ บอกดีบีบีชอบเครื่องเคบอกเลย นี่
ฉันนั่งนี่ได้ปะ
นี่อันนี้นั่งได้นั่งได้ทุกที่อะอยากจะนั่งตรงไหนก็นั่งไว้นี่บอกเลยคลิปนี้ทั้งเล่นเองทั้งมีความสุขบอกเลยเพราะผีชอบรถยนต์ นี่
หมีชอบสร้างนะครับ
นี่ นี่นี่นี่ไม่พอไม่พอนี่สร้างปีกด้วยนี่มีปีกด้วย
อ่ะ
คุณยาย
ปีก เอฟวัน นี่นี่นี่ปีกปีกปีกนี่ปีก
ตายแล้ว
เอฟ วัน นี่เป็นไงเงินข้าวนี่
เจ้าหมีชอบสร้างชอบสร้างปัญหาเนี่ย
ถ้าจะจะสร้างปัญหาให้พวกแกบอกเลย
ใช่ <laughs> ช่างปัญหาที่จะหยอดจ้า
นี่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 เป็นไงเป็นไงปีกปีกปีกนี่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 
ล้อเล่นนะครับเจ้าหมีนี่เก่งการสร้างมากอ่ะ
นี่นี่ได้สร้างเรื่องไงบอกไว้ก่อน
หูปิก
สร้างเรื่อง
เลย
โอ้โหเล่นตัวเองก็ได้ด้วยไง
นี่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 อันนี้อันนี้อันนี้นี่นี่คือบล็อกบล็อกบล็อกถ่วงน้ำหนัก
ป๊อกป๊อก
นี่นี่
นั่นมันหมา
บล็อกถ่วงน้ำหนัก ถ่วง ถ่วงน้ำหนักไว้ตรงกลางกลางลำเข้าใจเปล่ามันจะได้สร้างสมสมดุลนี่นี่นี่สร้างถ่วงน้ำหนัก
แต่พวกแกเนี่ยถ่วงฉันนี่แหละ
เอ๊ะถ่วงนี่นี่นี่สร้างสร้างถ่วงถ่วงน้ำหนัก
เอาเหรอ นี่ครับหาเรื่องเขา
ถ่วงน้ำหนักใส่บล็อกนี้
ก็คือวันๆผมไม่ทำอะไรแล้วครับหาเรื่องให้เจ้าหมีด่าเลยครับวันๆของผม
นี่ นี่นี่นี่ไม่พอนี่ถังน้ำมันอีกถังน้ำมันเยอะๆหน่อย
เอาอีกเหรอเอามาอีกเหรอ
อุ้ยกี่ถังแล้วเนี่ย
ใช่ใช่ใช่เอาอีกนี่แล้วก็ล้อหลังข้างหลังข้างหลังฉันจะทำนี่ท่อโทโบดิโทโบ
โอ้โหถามจริง
นี่นี่
ที่บ้านผลิตน้ำมันเหรอ
ใส่ใส่ใส่ใช่บ้านฉันอ่ะบอกไว้ก่อนเสียดูไบบอกไว้ก่อนเสียดูไบ
คือดูไบ
ดูใบ
นี่
ดูไบที่ไม่ได้แบบว่าผลิตน้ำมันนะครับผลิตช็อกโกแลตกินเอง
ช็อกโกแลตกินเองคือฉันอ้วนเลยเห็นไหมเนี่ยฮะ
ช็อกโกแลต
ดูไขมันกระเพื่อมเลยเจ้าหมีโอ้โห
ใช
เนี่ยพวก่แกเนี่ยพูดอย่างเงี้ยแฟนคลับเขาว่าฉันอ้วนหมดอะดูดิเนี่ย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 
อ๋อ เราไม่อ้วนเลยเหรอดูสภาพ
ใช่ฉันผอมบอกไว้ก่อนเลยไม่มีใครถ้าหมีอ้วนนะไม่มีคนไม่มีคนผอมบนโลกใบนี้แล้วแหละบอกเลย
อ๋อ
โอ้โห
เขาฆ่าตัวเองชัดๆอ่ะแต่ว่าอ่ะอ้วนน่ะน่ารักโอเคนี่ครับ
โอ้ อ้วนอ้วนแล้วน่ารัก
เออ
นี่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 เป็นไง
นี่มีที่ล้อมด้วยเหรอแบบว่าคนนั่งข้างในได้คนหนึ่งประมาณนี้เหรอ
ไอ้มีหมดเลยบอกเลยหมีอ่ะเป็นแบบสร้างรถอะบอกเลยนี่นี่มีกระจังหน้าด้วยนี่มีมีท่อด้วยบอกไว้ก่อน
โหดมาก
นี่อันสุดท้ายอันสุดท้ายฉันจะทำอันนี้นี่นี่นี่สปอยเลอร์มาแล้วเย้
ไหน ว้า วข้างหลังนี่ไงสปอยเลอร์
สปอยเลอร์ ใหญ่ใหญ่สปอยเลอร์ใหญ่ใหญ่
ว้าว
บิ๊กบิ๊กเข้าใจไหมเบิ่ม
บึ้มบึ้ม
นี่
เบิ่มเน่
นี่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 เจ้าต่อเจ้าต่อเจ้า
สปอยเลอร์
ฮะ
ต่อ
ขอแบบเบิ่มเบิ่ม
เอ๊ะเจ้าหมีมันจะมันจะไปประกวดหรือไงเนี่ยมันสร้างเก่งขนาดนี้เนี่ยฮะ
เอ๊
นั่นแหละดิเขาไม่ได้แข่งขนาดนั้นนะได้เงินรางวัลของจริงอ่ะ
เอ๊
ใช่ฉันว่าแบบสามารถส่งประกวด
เออ
งานกินอยู่อย่าอย่ามาหมี
ได้เลยอ่ะโอ้โห
คือ
กินบอกเลย
Robux ก็เสียให้เขาประกวดอย่างกับได้เงินรางวัลงง
เออเสียให้หมดอะบอกเลยจังหวะเนี้ยอย่าให้มันเป็น
ถูกต้อง
map รถนะบอกมี map รถเจอหมีหมีฟาดหมดอะ
ได้ เดี๋ยวดูดิ ขอไปดูอ่า shop ตัวเองก่อนร้านค้าตัวเองเจ้าแมวขายอะไรบ้างแสดงว่าเจ้าหมีมันซื้อหมดเลยนี่หว่าดูดิ
ไม่ซื้อหมดได้ไงอะ
เนี่ย เนี่ยดูอุปกรณ์ทุกอย่างอ่ะเจ้าหมีมันซื้อหมดเลยเนี่ยถังน้ำมันแบบสุดยอดมันก็ซื้อเครื่องยนต์ วีแปด
นี่
ก็ซื้อโอ้โห อะไรจะขนาดนั้นเนี่ยเจ้าหมีไหนดูรถดิ
มาแล้วที่ไง
โว้สุดยอด
บอมบอม
พร้อมยังพร้อมยั่ง
นี พร้อมแล้ว
โอ้โห รถอลังการสุดๆไปเลยของเจ้าหมีเนี่ย
นี่บอกไว้ก่อนเลยนี่คือ
อ่ะ
เอฟ วัน บอกไว้ก่อนนี่
ว้ายรู้อยู่แล้วว่า เอฟ วัน แต่ว่า เอฟ วัน อะไรขนาดนี้เนี่ย
เอา เอฟ วัน เอฟ วัน ในโรบอกทีมโรบอกบอกเลยเจ้าหมีเป็นคนขับนี่ชูมาร์กหมีบอกเลยนี่
อ่า ฉันอยากรู้ว่ารถแกเนี่ยจะเร็วแค่ไหนและแรงแค่ไหนอ่ะขับให้ดูหน่อยได้ไหม
เดี๋ยวฉันขับให้ดูเลยนี่เดี๋ยวดูบึ้น บึ้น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 
อ่าไหนไหนขับให้ดูดิไป
บึ้น
ไปแล้วเจ้าหมีไปแล้วโอ้โห
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
โอ้ยแรง
เฮ้ยด้วย
ตันไงว้า
โอ้โห
ว เกือบเกือบอีเดี๋ยวก่อนเสียการควบคุมโอ้ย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 
โอ้โห
โอ้ย อ้า ช่วยด้วยไปไม่ได้ รถชน
ไม่นะ
นี่มันเป็นอะไรของมันเนี่ยฮะฉันไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์เลย อ้าวมาแล้วเหรอ
<laughs> นี่ไง
มาแล้ว
แกนั่งขับอย่างนั้นเหรอ
ฉันว่านะเราต้องขยายฐานล้อเพิ่มเจ้าต่อตอร์ปิโดนี่เดี๋ยวดูใช่ใช่ใช่ฉันนะ
จริงเหรอ ไม่ แล้วเมื่อกี้เหตุการณ์เป็นยังไงเล่าให้ฟังดิ
นะ ก็รถมันชนไงรถมันชนตุ้มเนี่ยเนี่ยเห็นป่ะเห็นรูปป่ะเนี่ยรถมันชน
เออเออ
อ๋
อ๋อ
นี่
อ
โอเค
นี่ขยายฐานเพิ่มนี่ไม่เป็นไร หมีหมีหมีนักดีไซน์
นักนัก นักโมรถโมรถใหม่
ใช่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 เอาสปอยเลอร์ออกไปนิดนึงนี่นี่นี่เขาไปตั้งข้างหลังนี่เดี๋ยวดูดูนี่สปอยเลอร์ปีศาจบอกเลย
คุณยายมานี่หน่อย
นี่
ฮะอ้าว่าไงว่าไงอ่ะเจ้าต่อฮะมีอะไรเหรอ
ฉันว่าเมื่อกี้เจ้าหมีมันเสียการควบคุมไงหน้าแตกเลยรถพัง <laughs>
อ๋อ อ๋อ
ก็หน้าแตกไงล่ะฮะทำไมมีปัญหาอะไรคนเราก็ต้องผิดพลาดกันได้นี่รอบสองแล้ว
เจ้า เจ้าหมีได้ยินนะมามาแล้วมาแล้ว
นี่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 เป็นไงแต่รอบเนี้ยบอกเลยเถื่อนเถื่อนมากบอกเลย
อ่ะฉันจะดูแล้วกันแต่เมื่อกี้แกชนนะดูซิว่าแกจะไปได้ถึงแค่ไหน
นี่ โอ้ ยมาเลยนี่ไปแล้ว
โอ้ยไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
เฮ้ยเอาจริงแล้วรอบนี้เอาจริงแล้ว
เฮ้ย
วิว
โห
โอ้โห
สูงมาก
เหินเดินบอกไว้ก่อน
มันจะเสียการควบคุมไหมเนี่ยเจ้าหมีอ่ะ
นี่นี่ นี่
ฮะฉันว่า
ทะเลทรายแล้ วว้ายหลุมอยู่ข้างหน้า
ฉันว่ารอบนี้มันไปได้ฉวยนะเจ้าต่อ
มันถึงทะเลทรายแล้วว่ะ
ใช่ไปไกลแล้วอะ
จะลงทะเลทรายแล้วโอ้โหเนินทะเลทรายอะไรมันเยอะจังเลยเนี่ยต่อไปเป็นเนินดินเนินวิบาก
อุ้ยเดินวิบากมันจะรอดไหม
แค่นั้น
ใช่
ว้า
เดินดินใหญ่ยังไม่เคยไปเลย
ว ว้าว อุ้ยนี่รถกลับมาได้รถกลับมาได้บอกไว้ก่อนเลย
เฮ้ยโหดมากรถกลับได้ด้วยเหรอ
เป็นไงล่ะ นี่
หู
นี่รถกลับมาได้ด้วยบอกเลยนี่วิวบอกแล้วผีพลมีเจ้าพลศาสตร์แอโรไดนามิกมาบอกไว้ก่อนเลยเฮ้ย
นี่
อ้าว
โหเจ้าหมีมันลงนรกยังอ่ะ
เจ้าหมียังไม่ตายมั้งเจ้าต่อ <laughs> ทำไมไปไกลขนาดนี้เนี่ยโอ้โห
แกะแกะเป็นตุ๊กแกเลย
อะ
ได้ไง
โอ้โหภาคภูมิใจจริงๆดูเขาโอ้โหเท่เท
นี่เป็นไง เอฟวัน
่
เอฟ วัน บอกเลยหมีรัก เอฟ วัน นี่
อ่ะทุกคนถึงแม้ว่ารถผมอาจจะไม่เร็วที่สุดนะครับแต่ว่ารถผมอ่ะก็ไม่เร็วอยู่ดี <laughs> ไม่รู้จะแก้ตัวยังไง <laughs> ก็ปล่อยให้เจ้าหมีชนะแล้วกันนะครับ เอฟ วัน ของเจ้าหมีอ่ะเพื่อนๆอยากให้เราครั้งหน้าอยากสร้างให้สร้างเรือดำน้ำติดล้อเครื่องบินติดล้อหรืออะไรก็แล้วแต่ที่ติดล้อก็คอมเมนต์บอกกันได้นะพวกเราจะมาลองสร้างกันดูสำหรับวันนี้อย่าลืมกดไลค์กดซับให้พวกเราด้วยนะบ๊ายบายไปแล้ว
บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบา
บาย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 เย้
ย เย บ๊ายบาย
้